ครับนะครับ สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นอีกอีกเช่นเคยนะครับ เพราะว่าก็คือตามที่คือจริงๆเนี่ย เอฟ ซี นะครับได้ถามมานะครับ หลายๆคนนะครับ ก็มีวิธีการบูชาไหมวิธีบูชายังไงนะครับ ในเรื่องของวัตถุมงคลนะครับของอาจารย์เอเนี่ยนะครับ งัวธนูนะครับ พระสมเด็จผมก็ได้บอกไปแล้วเนาะ งัวธนูก็บอกไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของพญาปุริศาสตร์นะครับจริงๆพญาปุริศาสตร์เนี่ยอย่างที่เสื้อผมเนี่ยเห็นไหม คือพญาปุริศาสตร์ตามตำนานเนี่ยนะครับ องค์ท่านเนี่ยนะครับ เป็นเหมือนเป็นเป็นเขาเรียกเป็นองครักษ์เลยดีกว่านะครับ เป็นองครักษ์ อารวกะยักษ์นะครับ อ่าเป็นองครักษ์ของของท้าวเวสสุวรรณนะครับ เราจะสังเกตว่า อ่า เรามักจะเห็นนะเวลาเขาทำสร้างรูปท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็จะมีเหมือน อะไรอยู่ข้างๆเห็นป่ะ เหมือนยืนสี่ขานะครับแล้วก็มีปีกด้วยนะครับ นั่นคือองค์พญาปริศาสนะครับ แต่ ปางนั้นน่ะเขาเรียกว่าปางเทพนรสิงห์ นะครับ เป็นปางหน้าเทพนั่นเองนะครับพญาปริศาสเป็นปางเทพนรสิงห์ ซึ่งอ่าส่วนมากที่จะยืนคู่กับองค์ท่านอาจจะเป็นปางเทพนรสิงห์ซะส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นเนาะแล้วเราก็จะเห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเป็นปางเทพเนี่ยเยอะมากนะครับ แต่ว่าตามตำนานเนี่ยนะครับ องค์พญาปริศาสเนี่ยนะครับ จริงๆเนี่ยนะครับท่านมีมีหน้าที่นะครับ ดูแลนะครับบริวารนะครับพวกพูดผีวิญญาณทั้งหลายเนี่ยนะครับ แต่ว่าอันไหนไม่ดีเนี่ยครับท่านก็จะจับกิน แล้วท่านจะดุมากนะพญาปริศาสเนี่ยนะครับ วิญญาณไม่ดีพูดผีปีศาจ อะไรต่างๆที่ไม่ดีเนี่ยท่านจับกินนะครับ แล้วก็จากประสบการณ์ที่ที่เจอมาเนี่ยนะครับใน เอฟ ซี ของอาจารย์เอเนี่ยนะครับไปนั่งใกล้ศาลพระภูมิเนี่ยนะครับ เรียบร้อยหมดเลยครับใส่เหรียญไปเนี่ยไปนั่งใกล้ศาลพระภูมิคือเขาเช็คพลังงานได้อยู่แล้วนะครับ คือปกติศาลพระภูมิก็จะมีพลังงานของเจ้าที่นะครับ มีผีอาจอาจจะมีตายายหรือจะมีสัมภเวสีอะไรก็แล้วแต่อยู่ตามศาลตามเนี่ยบางทีเพราะศาลส่วนใหญ่ศาลพระภูมิ ศาลตายายส่วนส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยเป็นเทพพวกนี้นะครับจะเป็นระดับเจ้าพ่อเจ้าแม่หรือเป็นพวก วิญญาณสัมภเวสีเนี่ยเข้ามาอยู่ซะส่วนใหญ่นะครับ ฉะนั้นอพอ พอเขาไปนั่งใกล้ศาลพระภูมิปรากฏว่าหายหมดเลยครับคลื่นพลังงานที่ศาลหายหมดเลยหนีก็เจิงก็บอกโดนไปแล้วโดนกินแล้ว นะครับฉะนั้นนี่คืออานุภาพของท่านนะครับ แล้วก็ องค์พ่อพญาปุริศาสเนี่ยนะครับ เรามักจะเห็นกันนะครับว่า มีอีกปางหนึ่งนะครับ เป็นปางลักษณะมีเป็นยักษ์นะครับ แล้วก็เนี่ยอย่างที่เสื้อผมเนี่ยนะครับ เป็นเป็นยักษ์แล้วก็มีดาบคู่ บางทีก็มีดาบข้างหนึ่งมีกระบองข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็มีลักษณะลิ้นยาวแล้วก็ยืนอยู่บนกองหัวกะโหลกนะครับ อันนั้นเป็นปางปราบมารนะครับ ซึ่งอันนั้นนะพูดผีปีศาจคือองค์พ่อพญาปุริศาสเนี่ยพูดผีปีศาจและวิญญาณพวก อาที่มากับของกลัวมากนะ กลัวมากนะครับ เพราะว่าท่านดุจริงๆแล้วท่านกินหมดแล้วท่านฟันหมด แล้วก็ท่านมีปีกด้วยนะครับ ต่อให้เป็นปางปางนี้ก็ตามปางปากอย่างเงี้ย แต่ก็ดุก็มีปีกนะ องค์จริงด้านใน นะครับ ฉะนั้นนะครับ นอกจากปราบมารนะครับแล้วก็คือคือกินกินวิญญาณทั้งหลายและสิ่งไม่ดีอ่าพวกคุณไสยคุณผีคุณคนทั้งหลายต่างๆไม่ดีแล้วเนี่ยนะครับ อ่าองค์พ่อพญาศาสตร์ท่านก็เป็นเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งนะครับถือกุญแจแห่งขุมทรัพย์อยู่ด้วยนะครับก็คือเป็นเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งเทพเจ้าแห่งโชคลาภถ้าใครบูชาดีๆก็นำมาซึ่งโชคลาภแล้วก็ความร่ำรวยได้ได้เหมือนท้าวเวสสุวรรณครับได้เหมือนกันนะครับคือได้เหมือนองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณเลยนะครับแต่ถ้าพูดถึงความดุดันเนี่ยองค์พ่อพญาศาสตร์พญาปุริศาสตร์เนี่ยจะดุดันแล้วก็จะเร็วมากนะครับจากประสบการณ์นะเพราะว่าองค์องค์ท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านยังเป็นผู้ใหญ่แล้วก็คือแบบ แบบยังเจรจาได้แต่ท่านพญาปุริศาสตร์ไม่ค่อยเจรจานะครับกินนะครับกินเลย นะครับอันนี้คือ คือจากประสบการณ์ด้วยนะครับ จริงๆองค์พ่อพญาปุริศาสตร์เนี่ยนะครับเราจะรู้กันเนี่ยนะครับก็คือส่วนมากเขาจะสร้างทางภาคเหนือซะส่วนใหญ่นะครับเขาเรียกพ่อหลวงอะไรสักอย่างนี่แหละนะผมไม่แน่ใจนะครับแต่ก็เป็นที่เคารพศรัทธาของทางนู้นเพราะว่าท่าน จะบูชากันเขาจะบูชากันนะครับก็จะมีในรูปของที่สร้างขึ้นจะเป็นรูปของของคนใส่หมวกใส่ จุงกระเบนแดงบ้างแล้วก็อาจจะเป็นทรงเครื่องเป็นรูปยักษ์ที่แลบลิ้นยาวออกมาบ้างแต่ยืนท่าขาโก่งๆอะไรเงี้ยนะครับนั่นก็คือลักษณะของของรูปท่านนะครับแล้วก็ทางฝั่งพม่าทางฝั่งไหนก็มีนะนะครับก็บูชาจริงมี มีคน มีคน สักการะบูชามามาเนิ่นนานแล้วพอสมควรแต่ว่าเพิ่งมีการเปิดตัวแล้วมีคนรู้จักได้ไม่นานนี้เองนะครับนะครับฉะนั้น วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกวิธีการอาราธนา บูชาองค์พ่อกันนะครับเพราะว่าก็คืออย่างที่บอก เอฟ ซี ถามมานะครับแล้วก็อาจารย์วิธีบูชาบูชาไงนะครับผมก็จะบอกซ้ำแบบเดิมตลอดฉะนั้นผมก็เลยบอกอ่ะงั้นเดี๋ยวผมบอกในนี้แล้วกันนะครับแล้วเราก็มาติดตามดูเอานะครับแล้วก็เราเราจะได้ นำไปใช้ลองปฏิบัติได้ถูกนะครับได้ถูกวิธีนะครับซึ่งเดี๋ยวผมแนะนำก่อนนะครับอย่างที่ผมถือเนี่ย นะครับอันนี้จะเป็นเป็นองค์พญาปุริสาทกินผีนะครับพญาปุริสาทกินผีนะครับรุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่อาจารย์เอนะครับสร้างขึ้นแล้วก็เป็นเป็นรุ่นรุ่นนี้เขาเรียกว่าปางปราบมารบันดาลทรัพย์นะครับปราบมารบันดาลทรัพย์นั่นเองใต้ฐานเนี่ยนะครับก็จะมีผงพุทธคุณมากมายนะครับเป็นแร่ธาตุกายสิทธิ์แล้วก็มีเหล็กไหลอยู่ทั้งหมดประมาณเก้าชนิดนะครับเหล็กไหลที่ฝังแล้วก็มีเศษเศษชิ้นส่วนขององค์พ่อพญาธนูทองเนี่ย รวมอยู่ด้วยนะครับนะครับ องค์องค์เนี่ยเราเราจะเห็นลักษณะสังเกตไหมครับ ยืนอยู่บนอ่าเงินอยู่เงินอ่าทองยืนอยู่บนกองทองนะครับแล้วก็ทรงเครื่องทองนะครับจงกระเบนแดง นะครับแล้วก็มีดาบดาบเป็นทองนะครับลิ้นยาวแลบลิ้นยาวเป็นยักษ์แต่มีลิ้นยาวออกมานะครับประมาณนี้เนาะ นะครับอันเนี้ย คือต้องบอกต้องเรียนตามตรงนะครับเพราะว่าตอนที่จัดสร้างนะครับคือ อ่าอาจารย์เอนะครับนั่งสมาคือสวดมนต์นะสวดมนต์สวดมนต์รู้สึกวันพระด้วยมั้งก็สวดมนต์เยอะสวดมนต์ยาว แล้วก็ตอนที่ อ่านั่งสมาธิเราอธิษฐานบอกว่าลูกจะสร้าง อ่าองค์องค์พ่อพญาปริศาสสักรุ่นหนึ่งเนี่ยจะให้มันเกี่ยวอ่าให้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 มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ของโภคทรัพย์ด้วยแล้วก็ของป้องกันอาถรรพ์สิ่งไม่ดีปราบด้วยเนี่ยครับ อ่าลูกอยากอยากจะเห็นพ่อมาให้ให้ลูกหน่อยมาแบบให้ลูกเห็นน่ะอย่างเงี้ยนะครับแต่ผมก็ได้รับความเมตตานะครับผมบอกแล้วไง คือเรานั่งสมาธิจิตสงบจิตเรามุ่งมั่นนะครับเรามีความศรัทธา ปรากฏว่าองค์พระแม่กาลีเนี่ยท่านเสด็จมาก่อนนะครับอันเนี้ยนะครับคือคือผมเห็นนะอันนี้คือโปรดใช้วิจารณญาณนะอันเนี้ยคือคือมันไม่ได้เห็นทุกคนนะครับนะครับแต่ว่าในในส่วน ของของตัวผมเนี่ยผมนั่งแล้วผมเห็นแบบนี้นะครับผมท่านหมายเห็นเห็นองค์พระแม่กาลีมาก่อนนะครับแล้วก็มีตาตรงนี้มาด้วยนะพระแม่กาลีมีตาที่สามมาด้วย แล้วก็ลิ้นยาวยาวออกมาเลยแล้วก็ตาโตดุมากนะครับแล้วสักพักหนึ่งก็เปลี่ยนเป็นลักษณะแบบนี้ มาอีกองค์หนึ่ง ร่างกายกำยำก็แบบนี้เลยครับผมก็เลยเฮ้ยแปลกมากทำไมเราเห็นองค์พระแม่กาลีมาก่อนแล้วก็ตามด้วยท่านแล้วก็ตามด้วยท้าวหิรัญพนาสูรท่านก็มาด้วย ซึ่งตอนนั้นเห็นสามพระองค์ผมก็เลยงงเอ๊ะตกลงเราจะทำแบบไหนแต่ว่าเราก็มาอยู่ที่ตรงกลาง ตรงกลางคือคือองค์นี้ที่ที่มาให้เห็นเป็นองค์ที่สองเพราะว่าเรามานึกอ๋อท่านมาเป็นปริศนาเพราะว่า อ่า ทั้งสามองค์เนี่ยเป็นสายปราบมารทั้งสิ้นและเป็นปางปราบแล้วองค์เนี่ยที่ท่านมาที่เห็นนั่นนะครับแปลกมากท่านมีปีกนะครับมีปีกด้วยแล้วก็ปีกเนี่ย เหมือน เหมือนปีกกว้างมากนะครับปีกกว้างมากแต่ว่าปีกท่านอะโปร่งแสงนะครับคืออันเนี้ยคือผมบอกนะโปรดใช้วิจารณญาณนะเพราะว่าคือเป็นมันเป็นสิ่งที่เราปฏิบัติแล้วเราเห็นด้วยของเราเองนะครับคนอื่นอาจจะไม่ได้เห็นไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับไม่ต้องเชื่อนะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างให้เราลองปฏิบัติดูนะครับลองฝึกดูแล้วอาจจะได้เจอมั่งก็ได้นะครับอันนี้ไม่ต้องเชื่อนะครับ คือฟังเป็นนิทานไปนะครับแต่อันนี้คือสิ่งที่ผมผมขอท่านแล้วก็ท่านได้เห็นนะครับ คือเป็นปีกสีทองกว้างๆเลยนะ แล้วก็โปร่งแสงแต่เป็นสีทองมีปีกผมก็งงมากนะแต่ตัวท่านเนี่ยไม่โปร่งทึบอย่างนี้แล้วก็แบบนี้เลยนะครับก็เลยสร้างมาเป็นรูปลักษณะแบบนี้นะครับนะครับก็เลยเลยเรียกว่าเป็นองค์พญาพ่อพญาปุริสาทกินผีนะครับรุ่นปราบมารบันดาลทรัพย์นั่นเองนะครับแล้วก็วิธีวิธีอาราธนาองค์ท่านใช่ไหมครับอาราธนาองค์ท่านเนี่ยนะครับ คือผมบอกเลยไม่มีใครรู้นะอย่างองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะครับเราเวลาเราอาราธนาเราจะอาราธนา ท่าน อ่าอิติปิโสภควายมราชาโนนะครับท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอลังสุโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขคันตาพัทภูริโตเวสสะพุสะอลังพุโตท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะอันนี้ก็ได้นะครับแต่องค์พ่อพญาปุริศาสเนี่ยหรือเวสสะพุทธะก็ได้เวสสะพุทธะเวสสะพุทธะมันก็เป็นหัวใจหัวใจของขององค์ท่านเหมือนกันนะครับแต่องค์พ่อพญาปุริศาสเนี่ยเวลา อ่า เอฟ ซี ของจันเอฟังให้ดีๆนะนะครับองค์พ่อพญาปุริศาสเนี่ยก็จะ อ่าอาราธนาด้วยมงกุฎพระเจ้าก่อนนะครับ นะโมตัสสะเสร็จแล้วก็อาราธนากำกับด้วยมงกุฎพระเจ้านะครับ สามจบนะครับหลังจากนั้นให้ท่องคาถาหัวใจพญาปุริศาสซึ่งผมบอกนะไม่มีใครรู้นะเพราะว่าอันเนี้ยองค์พ่อมาบอกผมเองนะครับแล้วก็ผมลองให้ เอฟ ซี เนี่ยลองท่องคาถาสี่ตัวเนี่ย ลงสำลีดูแล้วลองจับดูซิปรากฏว่าโอ้โหแรงมหาศาลนะครับแรงมากๆแรงเหมือนบทมงกุฎพระเจ้าเลยนะครับแค่สี่คำนะครับเดี๋ยวผมจะ ท่องให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเวลาอาราธนาองค์พ่อเนาะ นะครับก็เดี๋ยวเอาองค์ใหญ่ตั้งไว้ข้างๆนะเดี๋ยว นะครับก็จะเป็นองค์นี้เนาะองค์เนี้ยผมสมมติว่า เนี่ยเป็นองค์นี้นะครับองค์ยืนไทเทเนียมเนาะ นะครับองค์นี้ นะครับก็นี่เป็นขนาดห้อยคอนะครับสมมุติว่าอ่ะอาจารย์เอจะออกไปข้างนอกนะครับจะออกไปข้างนอกก็ดีนะครับดูไว้นะ เอฟ ซี ที่ที่มีองค์ท่านอยู่นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนามิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังมุตตปิติอิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนามิอิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังมุตตปิติอิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิ ต่อไปอาราธนาคาถาหัวใจองค์พญาปุริศาส บุนะครับบุบอยไม้สระอุ รังไม่หันอากาศงองูนะรอเรือไม่หันอากาศงองูรัง สระเอปอปาเป ยอมหันอากาศงองูนะครับยังบุรังเปยังนะครับให้ภาวนาคาถาบทนี้นะครับหัวใจองค์พ่อพญาปุริศาสเนี่ยนะครับ รุ่นปราบมารบรรดาทรัพย์เนี่ยทั้งหมดเก้าจบ บุรังเปยัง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  นะครับอาจารย์เอคือไม่ท่องปกติท่องแค่เก้าจบนะแต่ว่าวันนี้ท่องหลายจบจริงๆเพราะคาถาไม่ยาวแล้ว ก็ท่องไหลจบได้จะดีมากๆนะครับ หลังจากนั้น ลูกขออาราธนาบารมีองค์พ่อพญาปุริศาสตร์องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณและครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดปกปักรักษาคุ้มครองพยันตรายต่างๆอย่าได้ก้ำกายลูกคุณไสยคุณผีคุณคนทั้งหลายอวมงคลทั้งหลายสิ่งไม่ดีทั้งหลาย ภูตผีวิญญาณไม่ดีทั้งหลายก็อย่าได้ก้ำกาย ลูกขอพรขอบารมีองค์พ่อประทานโชคประทานลาภไปไหนให้มีแต่เงินแต่ทองไหลมาเทมาอย่าได้ขาดทำมาค้าขายขายดีเป็นเทน้ำเทท่ากิจการหน้าที่การงานให้เจริญรุ่งเรืองไปไหนให้ให้มีแต่คนรักใคร่มีแต่คนเมตตาเอ็นดูเป็นที่สุด ให้แคล้วคลาดปลอดภัยขึ้นรถลงเรือไปเหนือลงใต้ปลอดภัยจากพยันตรายทั้งสิ้นทั้งปวง ให้มีสุขภาพที่แข็งแรงปราศจากทุกโศกโรคภัยขอพรนี้ขอองค์พ่อพญาปุริศาสตร์ได้โปรดดลบันดาลประทานให้ลูกนี้สำเร็จดังปาฏิหาริย์ทุกประการเทอญ สาธุ หลังจากนั้นนะครับเราก็เอาสวมคอนะครับเนี่ยเอาเอาท่านสวมคอนะครับอย่างที่บอกเวลาถอดออกวางบนพานหรือวางบนหิ้งเนี่ยให้ให้กล่าวคำว่านะโมพุทธายะนะ นะโมพุทธายะนะครับ นะครับแต่ถ้าถ้าเราเราเราอาราธนาเนี่ยก็คือสวมคอนะครับสวมคอแล้วออกไปไหนเนี่ยนะครับให้ทำอย่างนี้ทุกครั้งที่เราออกจากบ้านนะครับที่เราสวมใส่ สวมใส่องค์ท่านเนี่ยอยู่กับตัวไปไหนด้วยนะครับให้อาราธนาทุกครั้งขอพรทุกครั้งนะครับ อาราธนาทุกครั้งขอพรทุกครั้งนะอย่าลืมนะถ้าเราทำอย่างนี้ประจำนะวันไหนวันใดก็แล้วแต่ผมเจอมาแล้วนะครับ เราไม่ได้เอาสร้อยติดตัวไปนะครับ แต่ท่านจะไปกับเราแล้วสร้อยเส้นนั้นจะไปกับเราด้วยเพราะผมเคยเจอมาแล้วนะครับกลับมาถึงบ้านงงมากนะครับ อ่า เราไม่ได้ใส่สร้อยไปทั้งวันเลยแต่พระไปอยู่กับเราทั้งวันเลยอันนี้คืออาจารย์เอเจอมาแล้วนะครับ ยกโต๊ะนะครับแล้วก็ถอดเสื้อออกนะครับเหลือแต่อย่างเงี้ยแล้วก็ เหมือนโต๊ะเขากลัวจะกระแทกกับพระเราไงนะครับเราก็จับเนี่ยเนี่ยมันจะเสียงเงี้ยตลอดเลยอกก็มีเสียงเงี้ยตลอดนะครับเสียงเสียงกรอบตลอด นะครับ แต่พอมาถึงบ้านเราจะอ่านโมพุทธายะปรากฏว่าเฮ้ย สร้อยอยู่สร้อยอยู่บนหิ้งนะครับคือวันนั้นน่ะเราไม่ได้ใส่พระไปเลย นะครับนี่คือปาฏิหาริย์และสิ่งที่ผมเจอมานะครับผมงงมากเลยเออแปลกมาก ท่านไปอยู่กับเราทั้งวันเลยทั้งทั้งที่ว่าเราไม่ได้ใส่สร้อยไปนะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับไม่ใช่ว่าเออมามาสร้างเรื่องมาอะไรกันนะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่ผมถ่ายทอดแล้วผมบอกเนี่ยนะครับผมจะเน้นประสบการณ์แล้วก็เรื่องจริงนะครับมาเล่าให้พวกเราฟังนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในเรื่องของศรัทธาเรื่องของความเชื่อในเรื่องของวัตถุมงคลนี้นะครับก็ขอให้พวกเราเนี่ยใช้วิจารณญาณนะครับดูให้ดีนะครับ ผมบอกว่าอย่าเพิ่งเชื่อก็ได้นะครับแต่ให้เราลองศึกษาดูนะครับไม่ต้องเชื่ออาจารย์เอไม่ต้องอะไรนะครับศึกษาดูนะครับ เราจะได้รู้ว่าเอ้ยมันดีหรือไม่ดียังไงให้เราศึกษาด้วยตนเองมันดีที่สุดนะครับในเรื่องพุทธคุณก็ตามหรือวัตถุมงคลก็ตามนะครับอันไหนที่ของจริงเนี่ยนะครับเวลาเราไปใช้นะครับเราไม่ต้องไปปั่นกระแสให้มากมายนะครับแต่ เขา นะครับเขาจะโชว์ตัวของเขาเองนะครับเพราะว่าอะไร เวลาเอาไปคนไปบูชาเนี่ยนะครับมันจะเกิดประสบการณ์เยอะมากนะครับผมเนี่ยแบบ เยอะมากโทรมาตลอดนะครับอาจารย์เจออย่างนู้นอาจารย์อย่างนี้อย่างนี้ตลอดนะครับเดี๋ยวเอาไว้หลังๆค่อยมาเข้าเล่ากันจริงสำหรับประสบการณ์วัตถุมงคลพวกพญาธนูทองพญาบริษัทเนี่ยเยอะมากนะครับ หลายเรื่องนะทั้งเรื่องการเงินเรื่องการงานเรื่องความแคล้วคลาดปลอดภัยเรื่องอ่ะ วางแล้วล้างอาถรรพ์ล้าง ถอนของถอนอะไรเนี่ยคือเขาเจอกันมาหมดนะครับนะครับก็สำหรับในคลิปนี้ผมอาจารย์เอพลังพุทธคุณนะครับก็นะครับก็ขอ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ถามกันมาแล้วก็อาจารย์เอลงให้แล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับลองไปปฏิบัติลองไปทำกันดูตามนี้สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่มีองค์ท่านอยู่นะครับก็ลองไปทำดูนะครับ